สวัสดีทุกคนวันนี้ได้เลิกงานเร็ว เลยแวะร้านจีนหากับข้าวเย็นมาทำกินซะหน่อย แต่ก็ไม่รู้จะกินอะไรอะรู้แต่ว่าอยากกินแซ่บๆ หันไปเจอหนวดปลาหมึกยักษ์ลดราคาอยู่ก็เลยหยิบมาแพ็คนึงเลย แพ็คหนึ่งประมาณครึ่งโลได้ เอามาต้มแซ่บละกันวะ อ่ะ มาถึงบ้านก็ล้างผงล้างผักที่จะใช้ให้เรียบร้อยเลย แล้วก็เริ่มเลยจ้าคั่วพริก พริกแห้งพริกสดในคั่วให้หมดเลยนะ อืม คั่วให้มันแบบเหลืองๆหอมๆกลิ่นไม่ไหม้กระทะนิดนึงอะ คั่วเสร็จก็พักไว้นะ แล้วก็มะเขือเทศก็คั่วนะ พอให้แบบเกรียมๆแบบเนี้ย ไม่ต้องเละนะ เดี๋ยวเราไปต้มต่อ อ่ะ เสร็จปุ๊บก็คั่วเครื่องต้มยำมานะ หอมแดงข่าตะไคร้รากผักชี หอมแดงก็บุๆหน่อยอะ ข่านี่ก็หั่นเล็กๆเลย เวลากินจะได้เคี้ยวไปได้ด้วย เพราะมันอ่อน ข่าอ่อนที่เนี่ยอร่อย แล้วก็ใส่เกลือไปด้วยนะ พอคั่วเหลืองดีก็ใส่น้ำลงไป ขณะรอน้ำเดือดก็มาโขลกพริกแห้งที่เราคั่วไว้อะ อ่ะ โขลกเก็บไว้แบบนี้ แล้วก็โขลกพริกสดด้วย โขลกไม่ต้องละเอียดมากนะ เอาแบบแตกๆพอ แล้วก็ใส่ไว้ด้วยกันแบบนี้ พอน้ำซุปเดือดแล้วก็ใส่เห็ดเลย เห็ดนางฟ้านะ อืม ปิดฝาให้เดือดอีกทีนึง ปิดฝานี่ช่วยให้เดือดเร็วขึ้นด้วยนะ อ่ะ เอาน้ำเดือดมาล้างครกที่เราใช้โขลกพริกอะ เสียดายความเผ็ดมันก็เลยล้างเอาลงไปด้วย เสร็จปุ๊บก็ปรุงรสเลย น้ำมันหอยน้ำปลาน้ำตาล เราใช้น้ำตาลมะพร้าวนะ หอมดี อืม ใครอยากใส่ผงชูรสผงปรุงรสก็ตามใจชอบเลย เสร็จปุ๊บก็ใส่มะเขือเทศ ใส่ใบมะกรูดนะ เราใส่ตอนหลังเพราะว่าไม่อยากคั่วไปตอนแรกเพราะว่าเดี๋ยวมันขม อันนี้เป็นสูตรแม่เรานะ แม่เราบอก เราก็เลยทำตามแม่มาตลอดอะ เสร็จปุ๊บก็ใส่หนวดปลาหมึกนะ แล้วก็เราไปเจอ baby octopus อยู่ใน freezer อยู่หน่อยนึง เหลือไม่กี่ตัวแล้วเลยก็เอามาต้มด้วยกันไปเลย อ่ะ ขณะต้มมันฟองมันออกเยอะนะ เราก็เลยซ้อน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 ออก เสร็จปุ๊บก็ใส่พริกที่เราโขลกไว้อะ แล้วก็ใส่พวกผักชีใบโหระพานะ นี่ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยแบบว่าน้ำลายไหลอะ อืม พอทุกอย่างสุกได้ที่ก็ปิดเตาเลยแล้วก็เติมน้ำมะนาว ปรุงให้มันมีแบบเปรี้ยวนำเค็มตามหวานนิดๆ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วด้วย นี่ ได้หม้อใหญ่เลย แล้วก็เลยตักแบ่งไปกินที่ทำงานด้วยนะ กินมื้อกลางวัน นี่ ไม่เสียเที่ยวทำทีนึงได้กินหลายมื้อ เสร็จปุ๊บเราเลยมาลองชิม โอ้โห หนวดปลาหมึกยักษ์นี่มันเหมือนกระดูกอ่อนเลยอะ อร่อยนะ นี่ไม่ได้ชมตัวเองนะ แต่ว่าเฮ้ยมันอร่อยจริง แซ่บหายเหนื่อย ลองทำกันดูนะ